สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ราชินีสมุนไพรไทย ใบย่านาง มีสรรพคุณและประโยชน์เพียบ และข้อควรระวังในการกินนะคะ ข้อมูลจากสำนักงานข้อมูลสมุนไพร คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ย่านางอาหารที่เป็นยา ใบย่านางเป็นสมุนไพรที่นิยมนำมาใช้เป็นยาตั้งแต่สมัยโบราณ เพราะมีคุณสมบัติช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับร่างกาย เนื่องจากเป็นแหล่งของสารต้านอนุมูลอิสระสำหรับประโยชน์และสรรพคุณของใบย่านางมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลดความอ่อนเพลียสำหรับผู้ที่มักจะมีปัญหาอ่อนล้าอ่อนเพลียเป็นประจำ การรับประทานใบย่านางจะทำให้อาการดีขึ้น แต่ไม่ควรรับประทานในปริมาณมากจนเกินไป เนื่องจากใบย่านางมีฤทธิ์เย็นอาจจะทำให้เกิดอาการท้องอืดได้นะคะ สอง บำรุงผิวพรรณ ใบย่านางสามารถช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้าได้ เนื่องจากในใบย่านางมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายทำให้ริ้วรอยลดลงนะคะ สาม เพิ่มความแข็งแรงให้ร่างกาย ใบย่านางมีสรรพคุณช่วยปรับสมดุลภายในร่างกาย ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น และทำให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นมากกว่าเดิมนะคะ สี่ ป้องกันมะเร็ง ใบย่านางมีสรรพคุณในการฟื้นฟูเซลล์ ช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งได้ดี เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง การดื่มน้ำค้างจากใบย่านางบ่อยๆ จะทำให้ก้อนมะเร็งมีขนาดเล็กลงได้นะคะ ห้า เป็นยาอายุวัฒนะ ส่วนใบของต้นยะนางเป็นส่วนที่ถูกนำมาใช้มากที่สุด เพราะเต็มไปด้วยสารอนุมูลอิสระสูงนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น และยังมีสรรพคุณในการป้องกันโรคร้าย เช่น โรคหัวใจ โรคมะเร็ง ลดระดับความดันโลหิต รักษาอาการภูมิแพ้ แก้อาการปวดเมื่อยเป็นต้นนะคะ หก บำรุงอวัยวะภายใน ใบยะนางมีสรรพคุณในการบำรุงตับและไต ช่วยป้องกันโรคหัวใจนะคะ และข้อควรระวังมีดังนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าใบยะนางจะอุดมไปด้วยประโยชน์และคุณค่าทางสารอาหารมากมาย แต่ก็เป็นอาหารต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยโรคไต เพราะในใบยะนางมีสารฟอสฟอรัส วิตามินเอ และโพแทสเซียมสูง ซึ่งปกติไตจะต้องขับสารเหล่านี้ที่เกินจากความต้องการของร่างกายออกไป เมื่อผู้ป่วยโรคไตไม่สามารถขับสารเหล่านี้ทิ้งตามปกติได้ ก็ทำให้เกิดการสะสมจนเป็นอันตรายต่อร่างกายได้นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ใบยะนางยังมีฤทธิ์เย็น จึงไม่ควรรับประทานในปริมาณมากเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดอาการท้องอืดได้นะคะ การรับประทานใบยะนางในปริมาณที่เหมาะสม จึงส่งผลดีต่อสุขภาพโดยส่วนรวมได้นะคะ แต่ควรใช้อย่างระมัดระวัง เพื่อให้การรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ช่วยกดกระดิ่งและกดติดตามให้นาดด้วยนะคะ เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจและแรงกายให้นาดค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ